เมนูอะไรคะวันนี้
เมนูแกงส้มต้ม
อ่าวิธีหั่นถั่วดิ
วิธีหั่นถั่ว
นี่เขาเรียกถั่วอะไรถั่ว
ถั่วถั่วฝักยาวค่ะ
อืม
นี่
หั่นแกงส้ม วันนี้แม่ครัวออมแกงส้ม ช่วยแม่แกงส้มหั่นถั่ว ใส่กับอะไรคะ
ใส่กับ
อะไร มะละกอ
ใส่กับมะละกอค่ะ
อื มอาหารในยุคโควิดใช่ไหมคะต้องทำ
อะ อาหารในยุคโควิดค่ะ แต่ยังไงก็ถ้าใครไม่มีถั่วฝักยาวยังไงก็ต้องไปซื้อที่ตลาดอยู่ดีนะคะ
อ่าถ้าไม่ใช่ถั่วฝักยาวใช้อะไรได้บ้างแกงส้ม อะไรนะดอกแครไหม
ใช้ดอกแคร ดอกมะรุม
อ่าใช้อะไรอีก
แล้วก็
ได้หลายอย่างเลย
ได้หลายอย่างเลยค่ะ
มีผักอะไรก็ใส่ใส่ลงไปใช่ไหม
มีผักอะไรก็ใส่ใส่ลงรวม รวมไปเลยค่ะแม่
อืม
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
อืม
เลยค่ะ หั่น คั่นนี่เนี่ย
อ่า
หั่นไม่ออกสักทีไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อืม หั่นค่ะหั่นถั่วฝักยาวค่ะ
หั่นถั่วฝักยาวดูวิธีการหั่นนะคะทำแบบนี้
อืม
ประมาณนี้ยาวประมาณนี้นะคะ
อืม
แล้วก็
หั่นหั่นหั่น
หั่นหั่นค่ะ
อันนี้อะไรนี่เป็นมีดอะไรคะ ต้องระวังไหมใช้เป็นมีดอะไรคะดูสิ
เป็นมีดของจากไกเอ็มซีแต่ต้องระวังด้วยไม่งั้นมันจะโดนนิ้ว
นะ อ่าฮะใช้
โดนโดนขวดมันจะชอบข่วนนิ้วไง
ใช้มีดพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช้มีดพลาสติกถ้าใครจะใช้มีดเหล็กมีดแบบแบบทำกับข้าวจริงๆก็ได้นะ แต่ต้องระระมัดระวังมือด้วย ถ้าใครจะแต่เด็กห้ามเล่นเล่นเล่นมีดแบบทำกับข้าวจริงเลยนะคะ
อืมอันตรายมากใช่ไหมคะ
คำ คำเตือนค่ะ
อ่ะคำเตือนคำเตือนจากเชฟออม
คำเตือนว่าเด็กอย่าเล่นมีดก็เออนะคะ
โอ้ยาวไปเออ ใช้มีดปลอมไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช้มีดถ้าเป็นเด็กก็ใช้มีด มีดปลอมที่ไหนมีดจริงเนี่ยแหละแต่มันเป็นมีดพลาสติกได้นะ
อืม
แต่ระวังมันจะโดนนิ้วก็พออย่างนี้นะคะ
อืม
มีคนเข้ามาในครัวด้วย
อืม
คนมาคนชิมอาหารก็มาค่ะ ถั่วใส่ยังเยอะ ใส่ลงลงกันนี่หน่อยโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การหั่นถั่วฝักยาวค่ะ ดูนี่ค่ะ
อ่า
ดูนี่ค่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปแกงส้มกันแล้วใช่ไหมคะ
เป็นแกงส้ม
โอเค
เอาทำคลิปลง YouTube ด้วยนะ
ได้
เพราะว่าคลิปไม่ค่อยได้ทำเลย
อืม